ใครวะ
เต้เอ็กเซนไฟเยอร์
สุกกับแม่เอกก็เป็น
แตงโม
ข้าวไม่โทรไม่ใช่ไม่โทร
แตงโม
ที่เองหั่นเนี่ยมันชิ้นใหญ่เกินไปเข้าใจหรือเปล่าวันหลังหั่นชิ้นได้กว่านี้อ่ะเมนูต่อไปเลยอะไร
กะเพรากุ้งไม่ใส่
น้ำแข็งแห้ง
ไม่ใส่
เอ็ม อาร์ อี
ทอดสุกนิดเดียวมีเดียมแร
อาหารตามสั่ง นึกว่า
ส้วมโรมัน
ได้
เหมือนล้อ
ลืม
ชาติหน้า
กลับมากินแล้วกัน เมนูต่อไป
ปู
ปูอีกแล้วเหรอตั้งแต่ดังนี่มันสั่งเป็นกันอย่างเดียวว่าปู
กลัวทำไม่อร่อยหรือไงเฮีย
ใครวะ
กูเป็นพ่อมึง
โอ้นี่ทาเหรอได้ พับ
อืม
ที่แต่
เชฟเมนูต่อไปปลาทอดน้ำปลา
อีกแล้วเหรอ
นี่ห้องนอนผม
ที่ต้องโมโหขนาดเนี้ยก็เพราะ
เต้เอ็กเซนไฟเยอร์ยิง
ยุทธจันโอชา
อืม
ที่แตก ที่แตก
กำลังเห็น ออกมาออกมาออกมา